Toyota Hilux ปี 2026 ได้กลายเป็นกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นความทนทาน และความสามารถในการใช้งานที่หลากหลายสำหรับปีนี้มีความพิเศษที่ทำให้คนรักรถสายแต่งต้องจับตามองนั่นคือการเปิดตัวชุดสปริงสีเหลือง ที่ไม่เพียงแค่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่อีกด้วย สปริงสีเหลืองที่ติดตั้งใน Toyota Hilux ปี 2026 รุ่นใหม่นี้ไม่ได้มาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ได้รับการออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางวิบาก ด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ ที่ให้ความทนทาน อายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นสปริงสีเหลืองจึงกลายเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Hilux รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆ หลายคนอาจสงสัยว่าสีเหลืองของสปริงมีผลอะไร หรือไม่จริงๆ แล้วสีของสปริงนั้นไม่ได้มีผลโดยตรงกับสมรรถนะแต่เป็นการบ่งบอกถึงการออกแบบเฉพาะของรุ่นนี้และมักใช้ในรุ่นแต่ง หรือรุ่นที่มีการปรับจูนช่วงล่างมาเป็นพิเศษสปริงสีเหลืองของ Hilux 2026 นี้ถือว่าเป็นสปริงแบบ Performance ซึ่งมักใช้ในรถที่ต้องการความเสถียรในการขับขี่ที่ดีขึ้นเช่นสำหรับการขับเร็วการเข้าโค้ง หรือการบรรทุกหนัก นอกจากนี้สีเหลืองยังช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถให้ดูมีสไตล์เมื่อมองจากด้านข้าง หรือใต้ตัวรถจะเห็นสปริงสีเหลืองตัดกับสีดำของชิ้นส่วนช่วงล่างอื่น ๆ ได้อย่างลงตัวช่วยให้รถดูดุดันและสปอร์ตมากขึ้น โดยเฉพาะในหมู่คนรักกระบะแต่งที่ชื่นชอบรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทำให้รถแตกต่างจากคันอื่น โตโยต้ายังใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ และมาตรฐานการผลิตเป็นอย่างดี โดยสปริงที่ใช้ใน Hilux 2026 รุ่นนี้ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานสากลทั้งในด้านความทนทาน ต่อแรงสั่นสะเทือนแรงกด และการใช้งานในสภาพอากาศที่หลากหลายมากับภูมิประเทศในประเทศไทย ที่มีทั้งถนนเรียบถนนลูกรัง และภูเขาสูง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่แรง แต่ยังมีสไตล์แตกต่าง Hilux 2026 กับชุดสปริงสีเหลืองนี้คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามนอกจากจะได้ช่วงล่าง ที่มั่นคงยังได้รูปลักษณ์ที่โดดเด่นและหากนำไปตกแต่งเพิ่มเติมเช่นล้อแม็กเทอร์โบหรือชุดแต่งซิ่งจะยิ่งทำให้รถคันนี้กลายเป็นไฮไลท์บนท้องถนนทันที สุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจ Toyota Hilux ปี 2026 รุ่นใหม่ พร้อมสปริงสีเหลืองอย่าลืมไปทดลองขับด้วยตัวเอง จะได้สัมผัสถึงความแตกต่างทั้งในด้านการขับขี่และดีไซน์ด้วยตัวเอง เพราะรถคันนี้ไม่ใช่แค่ใช้ได้จริงแต่ยังแต่งได้เท่ด้วยสายแต่งสายซิ่งหรือสายลุยต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมสปริงสีเหลืองถึงไม่ใช่แค่เรื่องของสีแต่คือความลงตัวของฟังก์ชันและสไตล์ในหนึ่งเดียว